สิบวชบ่แม่นเรื่องเล่นปานใดเด้ พระพุทธเจ้าเพิ่นให้อุปัชฌาย์อาจารย์นั่นสอนนาคให้เข้าใจซะก่อนจั่งบวช เข้าใจในเรื่องชีวิต ทุกชีวิตเกิดมาต้องแก่ เจ็บป่วย แล้วก็ถึงแก่กรรมคือตาย <coughs> ทุกชีวิตคือกันเบิด ฝรั่งจีนแขกเยอรมันก็บ่ต่างกัน เป็นคือกัน พระก็แก่เจ็บป่วยแล้วก็มรณภาพ ส่วนญาติโยมก็คือกัน ถึงแก่กรรมคือตาย ฝรั่งก็คือกัน จีนคือกัน ญี่ปุ่นก็คือกัน ลาวครับก็คือกัน เขมรก็คือกัน เป็นต้น <coughs> เพิ่นให้ศึกษา คันผู้ใดศึกษาเข้าใจแล้วนะ จิตมันจะน้อมไปสู่ความเพียร ญาติโยม สร้างคุณงามความดีไว้ เพราะเราจะตายวันไหนเราไม่ทราบ แม่นบ่ หรือผู้ใดฮู้จักมื้อเจ้าของมันวีซ่าเบิดอายุบ่ คือตายนั่น ยกมือให้หลวงตาเบิ่งดู ฮู้จักแล้วบ่ บ่ยกเนาะ จั่งซี้นะ <coughs> เมื่อผู้ใดใครก็ตามไม่รู้ว่าชีวิตของเรามันจะจบลงวันไหนเวลาไหน พระพุทธเจ้าเพิ่นจะแสดงไว้ อย่าพากันประมาท ว่าซั่น <coughs> เด้อ อันนี้มาบวชลูกบวชหลาน อย่าพากันประมาท คำว่าบ่ประมาทเฮ็ดหยัง เว้นบาป เด้อ บาปหยังกะซ่างเว้น <coughs> อยู่นำกันกะสร้างบุญร่วมกัน บุญนั่นมันมีอยู่ คันเว้าตามหลักย่อๆ มีอยู่สามบุญญาติโยม หนึ่ง ทานามัย คือญาติพี่น้องพากันทำบุญคู่มื้อคู่มื้อ ใส่บาตรครูบาอาจารย์คู่มื้อคู่มื้อนี่ล่ะ ไปจะหันก็ตาม หรือบริจาคร่วมงานนั่นงานนี่หยังต่างๆ ก็ซ่างคือกัน อันนี้ทานามัย พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นบุญข้อที่หนึ่งนะ เพราะอะไร เพราะว่าชีวิตแต่ละชีวิต โดยเฉพาะโลกมนุษย์เฮา ทุกคนจากไปก็ไม่ได้เอาอะไรไป เพราะมันเป็นสมบัติโลกมนุษย์ เห็นบ่ เฮือนหลังบักใหญ่ก็ไปนำบ่ได้เงินเท่าใดบาท เป็นเท่าใดร้อยล้านพันล้านแสนล้านก็สร้างเอาไปนำบ่ได้ โบราณเฮาเพิ่นจังฉลาด เวลาตายปุ๊บ เพิ่นสิเอาเงินเหรียญน่ะ ปอนใส่ปากให้ เอาให้เพิ่นแน่เพิ่น จัก5 บาท10 บาท หลวงตาก็เห็นอยู่ จังซี่นะ แต่ว่าบ่เอาเงินเจียใส่เด้ เงินกระดาษบ่ใส่ย่านไฟไหม้พะนะ เงิดบ่ หลวงตาเบิ่งคันแม่นบางบ่บางคนเนาะเพิ่นเอาเงินกระดาษใส่กระเป๋าให้นะหรือใส่มือให้มัดมือไว้เนี่ย รถเอาคืนเบิดยังวะ แต่ว่าเงินเหรียญบ่เอาเด้ เอาไว้ปากคือเก่า บาดเผาแล้วตื่นเช้าขึ้นไปเอาให้เพิ่นจักบาทเพิ่นถามกัน10 บาทได้จักบาทแล้วได้5 บาทยังเหลือ5 บาทเคลียร์เอาจนเบิดเงิดบ่ หลวงตาหลวงเบิ้งเบิ้งอยู่อื้อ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 ว่าซั่นหลวงตา เนาะเป็นตะเบิงอีหลียังวะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาก็ไม่ได้เอาอะไรมา เห็นบ่ร่างกายได้อยู่ในครรภ์แม่ บ่ได้เอามานำใด มีแต่พญาจิตราช กับอำมาตย์สองฝ่ายบุญกับบาปมานำนั่น เห็นบ่ เพราะฉะนั้นคันผู้ใดให้ทานไว้ดีเว้าสรุปซะ มาสู่โลกมนุษย์เท่านี้สมบัติโลกมนุษย์เกิดขึ้นรอคอยบุคคลผู้ให้ทานมาดีนั้น บ่ได้ยากเกินไป บ่ว่าแผ่นดินบ่ว่าเฮือนบ่ว่าซ่านบ่ว่าเสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดา หรือบ่ว่าแม่น อื่นๆเห็นบ่ บุญจัดสรรรอคอยบุคคลผู้มีบุญ มีเฮือนมีซ่านพ่อแม่มีเบิดแล้ว มาเกิดในตระกูลที่พ่อแม่มีครบ อันนี้คือผู้ให้ทานมาดี เมื่อมาสู่โลกมนุษย์แล้วเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ญาติพี่น้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ประเทศชาติบ้านเมืองเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนาเป็นการให้ทาน คันผู้ใดให้ดีจังซี่จากมนุษย์ไปก็ไปดีย้อนมาสู่โลกมนุษย์ ไม่ลำบากเรื่องเหล่านี้ คันผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์ว่ากูบ่ง้อไผกู บ่ได้ให้ทานกูก็มีกูสูกูบ่เงิด สมมติ บัดจากไปหลดไปใส่บัน เห็นบ่ โง่เง่าเต่าตุนจะถือก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานพ้นจากสัตว์เดรัจฉานมาเกิดเป็นคนบัดนี้เกิดในตระกูลขอทาน ขักบ่ญาติโยม กรรมจัดสรรให้เองนะ เกิดมาแล้วก็ หาเงินก็บ่ค่อยมีทรัพย์สินเงินทองอย่างก็บ่ค่อยมีลำบากทุกประการคนขี้ถี่เป็นแนวนั้น เพราะฉะนั้นเฮาจึงเห็นเบิดโลกมนุษย์เท่านี้ จังสินะเพราะฉะนั้นทานมัยข้อที่หนึ่ง เมื่อเราให้ทานดีแล้ว มีโภคสมบัติใช้ในโลกมนุษย์อย่างสะดวกแล้ว ยั่งหยังอีกพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงต่อไปว่าศีละไม เห็นบ่ บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลศีลนี้เป็นไปเพื่ออะไร เพื่อ ตาดีหูดีจมูกดีลิ้นดีกายดี เห็นบ่ ผู้ใดก็สามารถโลกมนุษย์นี่ได้ ร่างกายดีนั่น เพราะศีลจือไว้เด้อ เป็นหญิงก็เป็นหญิง 100% เป็นชายก็ชาย 100% รถสมบูรณ์สมบูรณ์ เห็นบ่ แล้วละบัน งามบ่ เอาสำนีซะก่อนเนาะ หาขึ้นมาละ ขวาหนอใส่หนอใด ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ได้นี่ นั่นแหละล่ะ ครูบาอาจารย์เป็นฝึกดีเติบอยู่ อาจารย์มหาสองศูนย์ยังเบิ่งแย่งอยู่เนาะ อ้าวกราบละ โอ้คือตัวละละ จากนี้ไปละ บรรพชาคือบวชเป็นสามเณร เพราะฉะนั้น เมื่อเธอห่ม ไตรจีวรเป็นที่เรียบร้อย เธอต้องตั้งจิตตั้งใจขอสนคมและศีลนะ
อหังภันเตสรณสีลังยาจามิทุติยัมปิ อหังภันเตสรณสีลังยาจามิตติยัมปิอหังภันเตสรณสีลังยาจามิ
ตั้งใจนั่นแหละนะ สมาทานพระไตรสรณคมให้ครบล่ะ ถ้าไม่ครบไม่เป็นสามเณร เมื่อไม่เป็นสามเณร ก็ไม่สามารถเป็นพระได้ละเพราะฉะนั้นความสำคัญตรงนี้ระวังเด้อ ว่าให้มันถูกต้องนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวทามิตังวเทหิ
อามะภันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สรณังออกน้อยๆล่ะ ว่าไหม
ธัมมังสรณังคัจ
ส รณัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
อันนี้คือบวชเป็นสามเณร เมื่อเธอสมาทานพระไตรสรณคมตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ จบลงถูกต้องแล้ว ก็เป็นอันว่า ถูกต้องคือเป็นสามเณรตามพระธรรมวินัย เข้าใจตัว
ครับ
สามเณรอะไร
สามเณรตามพระวินัย
<laughs> ซื้อเจ้าของไหม
ชื่อเจ้าของ
กู้เกียรติครับ
สามเณรอะไรนะ
กู้เกียรตินามะครับ
กู้เกียรติ
ฮะ
กู้เกียรติ
กู้เกียรติครับ
สามเณรกู้เกียรติ นามสกุล
อักษรพิมพ์ครับ
จื่อไว้ เดี๋ยวนี้เป็นสามเณรถูกต้องตามพระธรรมวินัยแล้ว เดี๋ยวนี้เรียกว่าสามเณรกู้เกียรติอักษรพิมพ์เข้าใจ
ครับ
จากนี้ไปเมื่อเป็นสามเณรแล้ว สามเณรที่ดีนั้นต้องมีศีลเป็นข้อปฏิบัติเพราะนั้นว่าตามนะ ปาณาติปาตา เวรมณี
ปาณาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพรหมจริยาเวรมณี
อภัมมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณี
วิกาลโภชนาเวรมณี
วิกาลโภ
ลงแล้ว
วิกาลโภช
วิกาลโภชนา
นา วิกาลโภชนา
ว่าดังๆเบิ้ง
วิกาลโภชนาเวรมณี
นั่นแหละนัจจ คีตาวาทิตาวิสุกทัสนาเวรมณี
นันจะคีตวาทิต
นัด
นัจจะคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณี
เอาก็บ่เป็นอย่างนอ มาลาคันธะวิเลปนะ ธารณะมันดนะวิภูสนาทานา เวรมณี
มาราคันทวิเลปนะ ธารณะมันดนะ วิภูสนัฏฐานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
ชาตะรูปะราชตะปฏิฆหนาเวรมณี
ชาตะลูปะละชะตะปฏิคหนาเวรมณี
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิสมาทานสามจบนะ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
อามะภันเต
โมแมนสาธุว่าเองล่ะ
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
จื้อไว้ เราบวชเป็นสามเณรจบแล้วเราก็ตั้งใจเพื่อความพ้นทุกข์คือพระนิพพานเข้าใจตัว เอาญาติโยมทั้งหลายสาธุดังๆพร้อมกัน เนบ อันนี้หันได้บุญน้ำลูกเน้นบัดนี้ <coughs> จากนี้ไปเด้อ ตั้งใจขอนิสัยเลย กราบสักก่อนละเอา <coughs>
อหังภันเต